ลอตเตอรี่ที่ปู
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลลาร์
เรียกไปบ่ปู
ชาแนลนะครับผม
หนึ่งสี่
ตอนนี้เฮาอยู่กับปู่ห้าแปดพี่น้อง
สี่หนึ่งแปด
หนึ่งสี่หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
นะครับมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นี่หนึ่งสี่
เนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นโอกาสดีพี่น้องนะครับปู่กำลังเลือกลอตเตอรี่อยู่พอดีนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับว่าลอตเตอรี่ตัวที่ปู่เลือกตัวใดล่ะจังมาชมคลิปนะครับที่ปู่สิเน้นโค้งสุดท้ายให้กันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องนะครับผมบ่เสียเวลานะครับมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
หนึ่งสี่หนึ่งแปด ลอตเตอรี่ที่ปูเรียกไปบ่ปู
แม่น
โอ้ครับ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่หนึ่งแปด
หนึ่งสี่หนึ่งแปด
ครับโอ้หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
โอ้
ครับ
อยู่ตอนนั้นล่ะ
โอ้นี่ครับ มีหนึ่งสี่
มันที่หนึ่งยังบ่
หนึ่งสี่หนึ่งแปดครับปูเนาะ
อืม
ครับ โอ้ตอนหนึ่งแปดนี่หลายที่ปู
หลายอะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งหลายแปดหนึ่งหลาย
แปดหนึ่งหลาย ครับ
หนึ่งเก้าว่าได้บ่ปู
อืม
มันบ่มีแม่ใหม่มันหมดแล้วอยู่นี่
อืม
ยังบ่
ก็สิหาเบิ่ง
ครับปู
ค่ะปู
สิบแปดมันเอาหมดแล้วคันมี
เอาหมดโอ้บ่มีละปู
บ่มีครับบ่มี สิบแปดเก้าสิบเอ็ดมื้อสิบเก้ามื้อ
ครับเหลือแต่สิบ สิบหกสิบเจ็ด
เนี่ยตัวกลับบ่ปู
ครับ
แปดหนึ่ง
เอา
ใส่
นั่นดิ นั่นดิแปดหนึ่ง
โอ้แปดนึงยังเหลืออยู่ด้วยค่ะปู
แปดหนึ่งเลยดิปู
เอาบ่
ชุดสองใบ
เอาไว้ติ
ครับ
ครับ
ค่ะปู
เอามาเอามา
ศูนย์แปดหนึ่ง
มีเงินอยู่สองร้อยพอดีดึงมา
ค่ะ
ครับ
สองสอง
ครับโอ้
สองร้อยเอามา
โอ
ได้เข้ามาใส่กัน
้
มาใช้กันเออ
พอดี ครับ
มาร่วมกัน
หนึ่งแปด
แปดหนึ่งเนาะปูเนาะ ครับ อืม
นี่พอดีเลยนะ
มีแค่สองชุดแค่นี้บ่ค่ะปูมีแต่แปดหนึ่งกับสี่หนึ่งนี่บ่ค่ะ
มีเท่านั้นละอ่า
หนึ่งสี่นี่บ่ค่ะ
นั่น
โอ้
มันบ่มีสิเอาสิบแปดสิบเก้าก็บ่มีแล้วหมดแล้ว
ครับปูอืม
ค่ะ
ว่ามันสิบ่ดังมันก็ดังนำก้นกันมาเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะปู
เรื่อยๆก็ได้
ฟันสามตัวน้ำบ่ปูมาเนี่ย
มีมี
ครับ
อืม
ค่ะ
วันนี้ปูจะฟันให้สามตัวน้ำนะปูเนาะ
เออ
หลักหลักจะกัดอ่า ตัวเน้นให้มันบ่ปู
แม่น
ตัดตัวเน้นให้ครับ
ไอ้เลาะโค้งสุดท้ายติเลาะ
แมน
ค่ะปู
เลาะเอาเลาะไปเนาะเลาะไปซะกันเนาะเลาะเลียนไปกัน
ปู จะไม่ปูฟันเน้นฟันฟันเน้น
ฟันเน้นกันนะเน้นกันอืม
อ่าฟันเน้นครับปูเอาปู สิบแปดนี่มักแห้งบ่ปู
นี่เดี๋ยวมันมาเฮ็ดรอบหลังนี่มันได้สิบแปดนี่สิบแปดกับกับสิบแป้ดกับสิบเก้ากับ
ครับปูโอ สิบ
กับ
ครับปู
สิบแปดสิบเก้าสองเก้านี่ล่ะ
ครับเอาให้ปูฟันเน้นให้นะปูเนาะแล้วก็ชุดสามตัวปู
สามตัวมีสองหางหนึ่ง
อ่าครับปู
สามตัวบ่หลายเลย
ครับ
ค่ะ
เอาเน้นๆนะปูเด้อ
เอาหนึ่ง
ครับ <coughs>
ให้ว่าเดี๋ยวนี้ละ มันจะหนึ่งนี่
หนึ่งมาแห้งบ่ปู
มาแห้งมีเท่าใดเอาให้
หนึ่งมาแห้งมาแรง
เขาขายเท่าใดเอารับซื้อเขาขายซื้อเท่าใดซื้อเลย
ครับปู ครับผม
บ่ต้องอั้น
ครับ
เจ้ามือสิบแปดอย่าอั้น
ค่ะ <laughs> บอกเจ้ามือเล่นบ่ปู
อืมอย่าอั้นเด้อสิบแปด สิบหกเนาะสิบหกกรกฎาคม
ครับ
ห้ามลอตเตอรี่พายมาแว่มาโหลดสิบแปด
ค่ะ สั่งบอกให้ลอตเตอรี่มาพร้อมเนาะค่ะ ปู่
แม่น
พายมาให้ปู่เลยเด้อผู้ใดมีลอตเตอรี่
มันบ่มีแล้วล่ะ
ค่ะ
จะได้เข้ามาก็หมดแล้ว
ครับปู
ค่ะค่ะปู่
ล่างบ่ทัน
เอาเอาเน้นๆปู
เน้นมาแล้ว
เอาว่าได้บ่ได้คัดแยกบ่ปูบนล่าง
คัดแยกของไผของมันอยู่
ครับปู
มันเป็นบนเป็นล่างนี่เด้อจับเอาคันบ่มักผู้จับให้
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ก็
ชุดบนเลขเคียงหนึ่งสองสี่ห้าแปดนะปูเนาะ
จุดบนจุดบน แม่น
ครับผม
เลขเขียนเลขวิ่งให้เลย
ครับปู
วิ่งเออหนึ่งแปด
ครับปูวิ่งบนหนึ่งกับแปด
หาให้ได้เด้อเลขสิบแปด
เอาปูชุดบนที่ลงที่แรกนี่สามกับศูนย์กับแปดปะปู
ลอตเตอรี่ ศูนย์กับแปด
แต่ว่าโค้งสุดท้ายมาเน้นหนึ่งกับแปด
เออ
ครับปู
ก็ยังบอกว่าแต่ว่ามันบ่ทันแน่นอนปานใดตัวนี้
อ่า ครับผม
มันสิมาอีกอยู่ตัวใหม่อยู่มัน
ครับ
มันตัดบ่ทันออกมันว่า
ครับปู
จับคู่บัดนี้จับคู่หนึ่งแปดหาให้ได้เด้อลอตเตอรี่ไว้ที่ไว้เลขกลุ่ม
ครับปู
ค่ะปู่
หนึ่งห้า
หนึ่งแปดหนึ่งห้าโอ้มาตัวเด่นวิ่งเลยนะปูเนาะ
แม่น
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่สองหนึ่ง
ครับปู
สองหนึ่งตัวกลม
โอ้
กลมเน้นๆเลย
กลมให้ตัวเดียวนะปูเนาะ
แม่นอันนี้ตัวร่องซื่อ
โอ้ตัวร่อง ครับเด่นร่องสิบห้า
ค่ะ
เออร่องสิบห้า
ครับ
นี่กลุ่มบน
ครับปูสามตัวว่าให้น้ำมาปูกุมบน
ค่ะ
สามตัวจังเอา
ครับปู
จังเอาตัวตัวมามา
ครับ
กลุ่มล่างสองเจ็ดแปดเก้า
ครับชุดล่างเนาะปูเนาะ
ชุดล่างชุดล่าง
เลขเคียงมีหนึ่งสองเจ็ดแปดเก้าครับ
เลขวิ่งบางหนึ่งถ้ามันมีบ่มีนะลอตเตอรี่บ่ได้เบิ่ง
ครับ
นี่ละสองเก้านี่ตัวหนึ่ง
ครับสองเก้าวิ่งสองกับเก้าล่างครับปู
บางหนึ่งลืมเบิ่งนำเขา
ครับ
จับคู่ จากนั้นจะมาเอาสุดท้ายอีกเด้อ
ค่ะ
ครับผม
สิตัดให้บัดจ่อๆมือ ทีนี้มันตัดบ่ทันได้อยู่
บ่เน้นบ่ปูล่างนี่
เน้นอยู่
อ่าวงให้จักคูไปเลยปู
เออสิบ่งให้อยู่
ครับผม
สองเก้า
ครับ
แต่ว่าบนนี่ฟันให้แล้วแม่นบ่ค่ะ หรือว่าจะต้องมี
ฟันแล้ว มีตัวนี้ตัวนี้
โค้งสุดท้ายอีกค่ะ
มี มีก็สิฟันอยู่แล้วสุดท้ายสู้บ่นี้ล่ะ
ค่ะ
เจ็ดแปด แปดเก้า บริเวณก็สิกัดตะกันงองแงงงองแงงก็ได้แมว หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าอืม
ครับ
บ้านนี้ก็
เจ็ดหนึ่งสองเก้าเจ็ดแปดแปดเก้าหนึ่งเก้าเนาะปูเนาะ
เออแม่น
ครับ
นี่ตัว ผมเด้อนี่เด้อ
ครับปู
ค่ะ
ผมให้นี่ตัว ตัวร่องเด้อนี่เด้อ
ครับปู
ร่องให้สองตัว
อ่าครับ
อืม ครับ
กันให้ตัวหนึ่ง
โอ้ ครับ คือตัวเน้นเนี่ยเน้นตัววิ่งเลยเนาะปูเนาะ
เน้นตัววิ่งเลย
สองเก้านี่สองเก้าตรงๆวง
เออ อืมวง
วงบนล่างตัวเดียว
นี่ เฮาเน้นไปทางล่างตัวนี้เน้นทางบน
ครับ อืม ครับ
ยังอีกสองสามมือทั้งที่มีตัวตัดอีกอยู่
ครับปูแต่ว่าฐานนี่คือฟันนี่ปูฟันให้เลยนะปูเนาะ
อืมฟันแล้ว
บนนี่สิบแปด
ฟันแล้วสองตัว
อ่า
แต่ว่า
ล่างสองเก้า
วันนี้สิตัดลงมาเหลือเท่าใดนั่นน่าบัด
อ๋อจะตัดหน่อยครู
เออสิตัดหน่อยกูสิ
ครับ
เฮาสิบ่ตัดเลยก็ก็จังเบิ่งอีกเทื่อนึงอะนะเออ
อ่า จังเบอร์อีกเทียหนึ่งเนาะปูเนาะหรืออาจจะชุดนี้แหละที่ปูเน้นให้ครับผม
เออสุดเลยก็บ่จักบัดนี้ก็เลขสามตัว
ครับ สามตัวปูสามตัวไต่ลงมากระไดปูอ่าครับมันจังบดชิดกันเกินไปปู
ไปลงมา เจ็ด หนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปด
สี่ หนึ่งห้า
หนึ่ง ห้าโอ้ตัวเด่นล่อง
นี่ตัวร่องเด่นเรื่องนี่ตัวเด่น
ครับปู สองหางเท่านั้นนะปูเนาะ
สองหาง
ครับ
คันมีเพิ่มมาอีกกับบัดรุ่นจังเบิ่ง
ครับปู
คิดว่าสิบ่มีดอก มัน
คือว่านี่เป็น
มันอาจถ่าอยู่ตัดบ่ทันได้อยู่กลุ่มหนึ่งเดี๋ยวนี้
ครับปู
ห้าแปด
ครับ
อ่ะ
ครับปูก็ถือว่าเป็นชุดชุดเน้นเนาะปูเนาะ
ชุดเน้นแล้ว
ครับฟันถือว่านี่แหละครับ ปูว่าอาจจะ เป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เพราะว่าปู
อืมอาจจะอยู่
อ่า
อืม
ตัดเด่นให้แล้วครับท่านผู้ชมพี่น้องอื
แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องนะครับ แนวทางปูห้าแปดในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องนะครับ บนปูไหมาทั้งหมดสี่คู่นะครับ มี หนึ่งแปด หนึ่งห้า หนึ่งสี่ แล้วก็สองหนึ่งนะครับ เด่นที่ หนึ่งแปด พี่น้องเป็นลอตเตอรี่ที่ปูเลือกในช่วงต้นคลิปเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ส่วนล่างนะครับ ปูก็ไหมา เจ็ดหนึ่ง สองเก้า นะครับ เจ็ดแปด แปดเก้า หนึ่งเก้า พี่น้อง แล้วก็ชุดสามตัว เจ็ดหนึ่งแปด กับ สี่หนึ่งห้า นะครับผม อันนี้ปูไหมาทั้งบนทั้งล่าง เด่นล่างก็คือ สองเก้า พี่น้องนะครับผม นี่ครับปูวงกลมให้พร้อมนะครับผม พิจารณาเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับ เอาไปเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะครับผม เบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นๆนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สวัสดีครับ